ผู้ประสบภัยค่ะ
ผู้ประสบภัย เออเขาจำเธอได้ไหมเนี่ยเปิ้ล
จำได้ดิใส่เสื้อทำงานเรื่องบริษัทด้วยเนี่ย
เอออ้าวเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
จำพวกเราจำได้ไหมนักวิ่ง
เปิ้ลเองค่ะ
เปิ้ลนักวิ่งที่วิ่งตอนเช้าแต่เป็นผู้ประสบภัยที่สุขุมวิทร้อยสาม
ใช่ค่ะบ้านอยู่ตรงตรงแถวนี้พอดีค่ะกำลังกลับบ้านแล้วแบบเอ้ยลงมาเจออาจารย์ อยู่หน้าบ้านพอดี
เออ ใช่น้ำท่วมหน่อยเฮ้ยจะลงตกกี่มิลเนี่ย
ร้อยสามสิบแปดมิลครับ
ก็มาเท่ากับวันพฤหัสแต่วันนี้น้ำท่วมเยอะกว่าเนาะ ถูกป่ะทำไมอ่ะทำไมนี้เยอะกว่า บ้านเปิ้ลท่วมไหมเนี่ย
ท่วม
แล้วกลับบ้านไง
เดี๋ยวเดินลุยน้ำเข้าบ้านค่ะ
โอเค วันนี้ไม่แต่งเท้าวิ่งนะ
โอ้โชคดีมากค่ะแต่พรุ่งนี้ออกไปวิ่งได้ไม่รู้
โอเค เธอเอา ฝากสวัสดีเพื่อนๆหน่อยอ่ะเพื่อนๆนักวิ่ง
สวัสดีเพื่อนนักวิ่งค่ะพรุ่งนี้ถ้าออกไปได้เดี๋ยวเจอกันที่สวนลุมนะคะ
โอเคจ้ะ โอเคนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์กลับบ้านดีๆนะคะ
โอเคจ้ะคงไม่ได้กลับหรอกคืนนี้ดูแล้ว
ให้ช่วยอะไรให้บอกอาจารย์ก่อนมาช่วยก่อน
ไม่เป็นไรอยากกลับบ้านปลอดภัยกัน โอเคนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์กลับดีๆนะ
สวัสดีจ้าตอนนี้ก็บางนาก็หนักนะครับก็จริงแล้วก็หนักที่สุขุมวิทร้อยสามร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะแต่ว่าก็เริ่มลดละเราเริ่มระบายออกไปทาง หกสิบหกทับหนึ่งสถานการณ์เป็นไงนี่สำนักระบายน้ำ
สถานการณ์ตอนนี้ดีดีสวัสดีครับท่านตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นครับระดับน้ำลดลงเหลือตอนนี้ลดลงมายี่สิบเซนแล้วครับตอนนี้
ลงไปยี่สิบเซนละอ่ะคิดว่าสองชั่วโมง
ก็น่าจะเร็วกว่านี้น่าจะเร็วกว่านี้
น่าจะดีขึ้น อะไรนะ
น่าจะเร็วกว่านี้ประมาณชั่วโมงกว่าครับ
อ๋อโอเคนะ
เพราะตอนนี้มันน้ำตรงในซอยหกสิบหกที่หนึ่งแห้งแล้วครับ
โอเคแล้วสามอาวุธเป็นไง
ตะพุทธก็รอรอระบายนิดนึงครับ
โอเคอ
ครับ
ันนี้เราก็จัดรายการรถรับส่งนี่ก็มีเจ้าที่กทมไม่ให้อยู่เขตให้ออกมาที่นี่ทั้งหมดแล้ว มาประจำอยู่นี้นะเออแต่รถมันขาดตอนหน่อยเนาะ คือเราก็ต้องเอารถมาขนคนเข้าบ้านเพราะว่าคนเข้าบ้านไม่ได้เนาะตอนนี้ก็มีพี่น้องเรารออยู่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเตรียมรถมาส่งไว้ให้นะสวัสดีครับขอโทษทีนะพวกเรา แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคโอเคท่านผู้ช่วยเนี่ยผู้ช่วยบอกโอเคใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยดีนะท่านผู้ช่วย ตอนนี้กระจายอยู่แต่ว่าก็คือร้อยหนึ่งทับหนึ่งร้อยสามนะนั้นบางนาก็ยังกดดันนิดหน่อยนะแต่ว่าน้ำก็เริ่มลงดีขึ้นนะฝนก็เริ่มหยุด ฝนก็ตกต่อเนื่องกันมาหลายชั่วโมงนะ เออมันก็ตกแช่ตรงบางนาเนี่ยไม่ไปไหนเลยเออ อ่ะ ตอนนี้เราได้เสื้อฝนตัวใหม่ สีเขียว โอเคนะครับก็ต้องออกมาให้กำลังใจทีมงานเราก่อนแหละเพราะว่าเขาอยู่เต็มที่นะอยู่กันเต็มพิกัดเลย อยู่ตรงประชาชนก่อนอืม ก็ บางนาตกหนักนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะระบายออกไปที่คลองบางอ้อนะ ส่วนสามอาวุธเนี่ยไม่หนักเหมือนวันพฤหัสเพราะว่าคลองบางนาเราดูดได้เต็มที่นะ เอ๊ะแล้วท่านรองวิษณุไปไหนเนี่ย เห็นเสื้อส้มๆนี่คือเจ้าที่กทมทั้งหมดนะที่เรามาประจำอยู่ช่วยดูอ่ะมาแล้ว มาไงวะเนี่ยรองวิษณุ เดินมา
กลางซอยฮะตรงซอยห้ามจะลึกกว่า จริงๆผมว่ารถรถรถได้ห้ามเข้าอุ้ยรวมเข้านี่นะเอา
ตกลงกี่มิลวะเนี่ย
กลางซอยนะซอยห้าครับ
ซอยห้าซอยสาม
ซอยสามซอยห้าลึกๆลงไปเรื่อยครับ
โอเคเฮ้ยเสื้อสวยเว้ย เสื้อยี่ห้ออะไรเนี่ยหรือ
ไม่ของแจกของฟรี
ของแจกของแปลกเหรอ
ของแจกของแจก
ไม่เอามาแจกกันบ้างมะ
มันอยู่ในรถมันอันตัว
เออผมก็ค้นเอาเนี่ยได้
คนค้นมา ไม่ได้
ผมก็เสื้อใครไม่รู้มาเนี่ยเออหยิบจากในรถมาเนี่ยเออ
เข้าหมดแล้ว
เอาน้ำเข้าไปแล้ว
ครับอีกเทปรอบนึง
เออไอ้รองเท้ากทมนี่มันไม่กันน้ำนะ หรือเปล่าวะ
ไอ้มันสูงมันสูงเมื่อกี้มันสูง
อ๋อเข้าไปยัง
น้ำสูงแล้วบางทีต้องเตือนรถเนาะเพราะว่ามันมาไม่ได้มาแล้วรถมันจากคลื่นมา
อ๋อ แต่ทางนู้นหกหนึ่งก็ดูดได้นะ
ครับน้ำลงที่ตัวอยู่
ฝนเป็นไงบ้างมาอีกไหมเนี่ย
เข้าไปก้อนครับ
ไปก้อนเหรอ
แต่มันอยู่ตรงกลางเมืองอยู่
ก็เหลือต้องส่งคนถึงบ้านให้ได้แต่รถเราขาดช่วงกันนะเนี่ย
เนี่ยก้อนนี้ลงมา
โอ้ไม่เยอะหรอกบางๆเขียวๆละเขียวๆละลงลงไปลงไปทะเลละ
ไม่เยอะเยอะ
แล้วก็มีคนคอยจูงคนข้ามถนนนะ
ลอง
ร้อยหนึ่งทับหนึ่งต้องรอหนึ่งต้องร้อยสามลงก่อน
ต้องรอเจษฎาไปดูซอยหกหกนั่นน่ะซอยสัพพวุฒิฮะดูสัพพวุฒิอยู่
อะไรนะ ฮะใคร
ลองลองอาร์ตลองอาร์ตลองเจษฎา
อ๋อแล้วพี่สุราชอ่ะ
ที่ร้านอยู่ที่ศูนย์ครับให้ให้ดูที่ศูนย์
ประชาการอยู่ที่ศูนย์นะ
ครับ
โอเค เอาเฮ้ยน้องช่วยถ่ายให้หน่อยดิ ก็เฮ้ยถือพูดถึงวันนี้พยากรณ์ก็แม่นดีนะ เออพยากรณ์แม่นดีบอกว่าร้อย ร้อยแปดสิบมิล ร้อยห้าสิบ แล้วก็เร่งเต็มที่นะวันนี้ก็ไปไม่ดับ นู้นไม่ไม่มากนะ
ไม่มากสิบยี่สิบเซนนะแต่ว่าก็มันจะตกเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมทยอยลงนะตอนนี้ค่อยลง
ก็เที่ยงคืนได้หมดนะ ถ้าไม่ตกเพิ่มนะ
สามสี่อ่ะไม่ได้คืน
ผมไม่รู้หยิบเสื้อใครไม่รู้
โยธาโยธาลาดพร้าว
โยธาลาดพร้าว มันอยู่ใน
ครับแม่ครับพี่นี่เลยตรงนี้ตรงนี้หลวมตรงนี้หลวมโคกเลย
นี่ ดูแขนสั้นเลย
ตรงนี้หลวมโคกเลย
โอเค ก็เดี๋ยวรอรถมารับคนก่อนเดี๋ยวฝั่งนู้นก็ดูดอยู่เมื่อกี้ชาวบ้านก็ไม่ให้ดูด นะโอเค
ตรงนี้สองแถวที่จะจอดรอหลังหลังซอยห้าไป
มีเหรอมีอยู่เหรอ
เออเพราะว่าเข้ามาไม่ได้แต่สองแถวต้องเยอะ แต่เห็นใจเหมือนกันนะเพราะว่าตรงนี้มันท่วมเยอะอ่ะสามห้าเนี่ย ซอยสามซอยห้าท่วม
เนี่ยก็ที่บอกฝนไม่ได้ตกหนักเป็นจุดๆนะ ตรงบางนา อ่ะเอาคอยดูแลด้วยนะ
ได้นะครับเดี๋ยวเราส่งตรงนิรันดร์แกนนะครับจะมีรถสองแถวต่อตลอด
สวัสดีจ้ะ ก็พวกเราถ้าจะกลับตรงนี้ก็ระวังด้วยนะครับสุขุมวิทร้อยสามนี่ก็ตรงหนังบางนาร้อยสามร้อยหนึ่งทับหนึ่ง สามวุฒิลาซานแบริ่ง แถวลาซานแบริ่งน่าจะน้อยกว่าว่าเราดูที่คลองบางนาได้เนาะ แล้วก็มีรถมาสิบคันมั้งตอนนี้ที่รับส่งคนเข้าซอยนะ
ตอนนี้เรารู้เราเอารถไป standby ไว้ก่อนนะ
เออก็บอกแล้วไงบอกท่านประหลัดแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่สะใจว่ะ ต้องเอามามากกว่านี้หน่อยนะเออ
พอดีวันนี้วางแผนตกตกทั่วตรงกลาง
นี่ประชาชนเข้าไม่ได้แล้วก็เอารถมาส่งนะก็บอกแล้วว่าเนี่ยต้องมาลงออกมา ตรงน้ำท่วมก็คนดูดก็ดูดไปคนช่วยประชาชนก็ต้องช่วยไปก่อนอืม ใช่วันนี้ฝั่งธนไม่ท่วมเลยมันจะตกอยู่แค่แค่ดอนเมืองก็ไม่ท่วมนะลูกดอนเมืองแห้งหมด อาดูประชาชนด้วย เนี่ยมันก็ส่งเจ้าหน้าที่มาจัดคอยจัดคนขึ้นรถเนาะ สีส้มๆมันคือเจ้าหน้าที่เรานะครับที่ออกมาก็มีทั้งเทศกิจมีหลายหน่วยงานเนาะ เพราะคนนี้เข้าไม่ได้ช่วงต้นต้นซอย ไม่มีรถเข้านะก็เอารถเทศกิจ แต่ว่าช่วยทยอยส่งกลับบ้านก่อน จุดนี้เราก็คาดการณ์ว่ามีปัญหาแน่เนาะเพราะว่ามันบางนามันโดนซ้ำมาหลายวันช่วงนี้ ตอนนี้ก็คือรถขนคนเข้าไปเนาะอย่างน้อยเข้าไปก่อน ถึงบ้านก่อนอ่ะมาสองคันละอ่ะอีกคันหนึ่ง โอเคมาอีกคันหนึ่งแล้ว เราก็มาบัญชาการช่วยไม่ใช่หรอกมาให้กำลังใจทีมงานก็แหละ เราทำอะไรมากไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ให้กำลังใจกัน กับทีมงานนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์หน้างานฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็น่าจะดีขึ้นเดี๋ยวเราคงต้องไปปรับไอ้ตรงท่อลอดทางด่วนนะซึ่งได้รับผู้รับจ้างละกำลังดำเนินการอยู่ เดี๋ยวอีกคันมาดิอีกคันอยู่นู่นเออ อ่ะค่อยๆไปนะค่อยๆไป อ่ะไปเลยค่อยๆไป เจ้าที่กทมก็เยอะมากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่อยู่แค่นี้นะมีหลายซอยก็อยู่ทุกประจำร้อยหนึ่งทับหนึ่งลาซาแบริ่งก็มีด้วย
รถเล็กไม่แนะนำให้เข้าปากซอยฮะไปเข้าซอยอื่นเข้าเข้าทางบางนามีซอยเดียวเข้ามาข้างหลังด้วย
รถเล็กอย่าเข้านะ
เพราะตรงต้นซอยอะน้ำเยอะ
อ่ามาอีกคันละอ่า โอเค อย่างน้อยให้ กลับบ้านได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวเราเอาให้แห้งแต่ว่าคนกลับบ้านให้ได้ก่อน บอกแล้วมันมีงานหลายด้านนะงานเอาคนกลับบ้าน งานรถเสีย ก็มีรถที่คอยดูแลแล้วก็งานเรื่องดูดน้ำนะ สำหรับพวกเราที่อยู่บ้านแล้วก็ดีใจด้วยนะครับคนที่ยังไม่อยู่บ้านก็ต้องสู้ต่อไป อ้าวเฮ้ยอย่าไปยืนเกะกะดิไอ้คนข้างหลังอ่ะ เออ อ่า โอเค ไปไหมครับเนี่ย รอรถเหรอ โอเคก็ลดลงประมาณยี่สิบเซนละเมื่อกี้ปิ่มนี่ เมื่อกี้อยู่เลยท่วมกระไดขั้นแรกตอนนี้ก็ลงประมาณยี่สิบเซน โอเค อ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วมีอะไรเดี๋ยวจะคืบหน้ามารายงานอีกทีนะ ที่อื่นเป็นไงบ้างดูน่าจะตรงนี้เป็นหลักนะ
หนักสุดแล้วร้อยร้อยสี่สิบตอนเนี้ยร้อยสี่
ร้อยสี่สิบมิลนะเออ แต่ไม่เป็นไรเอาคืนนี้ต้องให้แห้ง เอาหลีกทางหน่อยปะ โอ้โหมีคนสั่งอาหารด้วยเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
เดินเดินเดินเข้าไปเอาครับ
สั่ง เดินเทคชิคเก็ตเปิดด้วยเหรอ
อะไรเอา
คนเปิดด้วยเหรอ
สองออเดอร์เลยครับพี่
โอ้ โห นี่ สู้มากคนส่งอาหารไอ้ร้านอาหารก็ยังเปิดนะ
เปิดครับเปิด
นี่มันสั่งทั้ง เค เอฟ ซี ทั้ง Texas Chicken เลยเนี่ย
ได้สองออเดอร์ครับสองที่แล้วน่าจะส่งในซอยนี้อีกครับ
สองที่เหรอใกล้ๆกัน เออไปส่งที่ไหนเนี่ย
ในซอยเนี้ยครับไม่รู้เข้าไปไง
ส่งในซอย
ครับผม
โอ้โห มันเจิดมากนะเนี่ยน้ำท่วมยังสั่ง เค เอฟ ซี กิน ตอนนี้เราก็รอส่งคนนะ ส่งถึงบ้านแล้วไหมผู้ป่วยเมื่อกี้ เพราะดูแกอาการไม่ค่อยดีดูแบบอืม
แล้วจอดแถวซอยเจ็ด สบายเลย
เป็นไงบ้างนุสถานการณ์ ที่อื่นไม่ท่วมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรถามศูนย์ให้ครับ เดี๋ยวดูจากจอไหม มันมีท่วมที่อื่นว่ามันไม่เยอะ
อ่าฟู้ดแพนด้าสู้ชีวิตไปส่งแล้วอ่าขอให้ถึงที่นะให้ไปถึงที่ถึงเป้าหมาย <laughs> โอเคสวัสดีจ้าโอ้โหนี่แบบอะไรเนี่ยอะไรใส่หัวเนี่ย ถุงพลาสติกดีจ้า บ้านอยู่ไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวให้เขาไปส่งนะ ไปจ้าไป
นั่งหน้าได้เลยนะคะ
อ้าวใครนั่งหน้าได้ไป กลับไหมจ๊ะอยู่ซอยอะไรจ๊ะ อ๋อแล้วแบบไงอ่ะ โอเคดีจ้ะ ไปขึ้นรถไฟฟ้าไปบางนา บ้านอยู่บางนาเหรอ อ๋อไม่แกโอ้โหยาวเลย จ้ะ อ่ะดูดีนะพวกเรา ค่อยๆครับไม่เป็นไรนะค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆ อันนี้ก็พนักงานเราก็เก็บ ขยะที่ลงท่อนะ เอ๊ะ พระรามสี่เป็นไง
ที่ดูกัน
โอ้มาอีกแล้วแล้วฝน อืม โอเคอยู่ไหนอะ
ที่มีรายงานท่วมตรงหมู่บ้านเศรษฐกิจบางแคครับตกหนัก
อ๋อบางแคเหรอ
บางแค
ท่วมอ่ะ
ท่วม
เฮ้ยฝั่งธนเมื่อกี้ผมไม่ท่วมนะ
อยู่ช่วง พุทธมณฑลสายหนึ่งเพิ่งกำลังตกหนักนะ
อ๋อ วันนี้ก็กระจายนะ
แล้วก็ ห้วยน้ำไทยเหลืออยู่ห้าเซน
โอเคเกินไทยก็ดีขึ้นละเมื่อกี้หนัก โอ้รถคันนี้ล้อเยอะเว้ย เฮ้ยแต่มันเลยฝนไม่น่าตกมากเลย
ก็เมื่อกี้ที่เข้ามาผมก็รู้กันแล้วพี่
เหรอ อ่ะเวลาโอเคงั้นเดี๋ยวไปก่อนพวกเราขอไปดูสถานการณ์แล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะรายงานนะพวกเราที่ถึงบ้านแล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะครับพักผ่อนแล้วก็คนที่ไม่อยู่ก็ขอถึงบ้านปลอดภัยเดี๋ยวพวกเราจะอยู่ดูแลพวกเราจนกระทั่งทุกคนกลับถึงบ้านนะ โอเคครับสวัสดีครับ
เนี่ยมันก็ส้มๆ
เดี๋ยวให้ดูไก่ก่อน
นี้
เดี๋ยวให้ดูไก่ทอดก่อน
อ๋อ
แกล้งแกล้งผู้ชมก่อน นี่ก็พอดีมัน ในอุดมสุขมันมีร้านไก่ทอดอยู่เลยแวบแวบเติมพลังก่อนนะแกล้งพวกเรานะ คนไหนยังไม่ได้กินข้าวก็เดี๋ยวผมกินเผื่อ ถ้าลอง
โอ้พี่ทุกคนน่าจะกินหมดแล้วนะสี่ทุ่มกว่าแล้ว
<laughs> หาการไงบ้างครับลอง
ก็ไอ
อันนี้เราแวบมานะแป๊บนึงเดี๋ยวจะรีบออกไปแล้ว
อากาศฝน ทรงๆฮะคือฝนก็ตกอะเนี่ยอย่างสีสีเขียวเนี่ยฝนเบาๆนะเดี๋ยวก็นิดหน่อย
อ๋อ
ก็มันแต่มันอยู่กับอยู่กับที่
เออมันนิ่งนะ
ที่เอ่อคือตกแบบ
อ้อยอิงอ่ะ
เออแต่ว่าอิ่มแต่ว่าเอ่อน้ำค่อยๆลงนะครับน้ำที่อุดมสุขก็ค่อยๆระบายลงอยู่แต่ก็ยังท่วมอยู่แต่ก็ยังลง
เออ ลงตีไปตีมา ลงมาแล้ว กระเบื้องแผ่นละเออ
แต่ก็ก็ยัง ก็ยังท่วมอยู่บ้าง
โอเคเดี๋ยวเอาไปลุยต่อแต่ก็ดีเรามีรถส่งสิบคันมั้ง ก็ดีแล้วรถส่งก็ช่วยให้
ครับไม่ไม่ขาดสายครับ
เออนะโอเค แล้วที่อื่นเป็นไงบ้างนุ
ที่อื่นก็ถ้ามีตรงไหนท่วมก็รายงานมาได้ครับแต่เมื่อกี้ก็สามอาวุธก็ลงลงค่อยๆลงเลยนะ
ลาซานแบริ่ง
นะฮะ ลาซามแล้วยังไม่มี report นะต้องต้องดูว่าเป็นยังไงถ้ามีใครท่วมบอกนะครับเพราะที่ศูนย์ยังไม่รายงานมา
โอเค สุขุมวิทเป็นไงที่อื่น
ไม่น่าจะมีสุขุมวิทก็กล้วยน้ำไทยนะ
เอ๊ะแล้วเขาบอกไอ้นั้นท่วมเหรอไอ้หมู่บ้านเศรษฐกิจเหรอบางแคเหรอ
บางแคครับเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงก่อน
โอเค ผมจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
ดูแป๊บหนึ่ง ถ้าถ้าฝนไม่เพิ่มมานี่ก็นี่นี่นี่ก็รายงานว่าแห้งเกือบหมดแล้ว
โอเค
นี่เขียวๆนี่ก็แห้งหมดแล้วฮะที่ยังรายงานท่วมอยู่ก็มี
ได้ก็เดี๋ยวต้องลุยต่อวันนี้เที่ยงคืนน่ะน่าจะจบ
ก็จริงๆมีแค่นี้ที่เดียวนะที่ที่ที่ยังท่วมอยู่นะ
แต่ก็ลงได้เร็วเร็วเลยนะ
ก็มีวัชรามสาธิตกลางซอยนิดหน่อยตรงตรงใกล้ๆชาร์ปนะที่ต่ำ
โอเคในซอยย่อยนะ
ครับ
อ่า
ที่เหลือหน้าโอเคหมดแล้วครับ
อ่ะไปเดี๋ยวรีบไปดูพอดีเดินมาเข้าห้องน้ำเจอร้านเคยขอแวะกินข้าวก่อนหิวนิดหน่อย นี่ดู ซอส ต้องกินกับซอสพริกเยอะอย่างเงี้ยบิสกิต อ่ะเด็ก
รายงานว่าลงหมดแล้วนะฮะหมู่บ้านเศรษฐกิจลงแล้วครับ
ลงแล้วนะ
ครับ
โอเค
จำรู้ลงหมดแล้วครับ
เงาอืม
เดี๋ยวนี้ตาไม่ค่อยดี
อะไรฮะ
ตาไม่ค่อยดี
เอามองไม่เห็นเหรอ
ต้องหลีตา
ไม่ใส่ไว้เหรอ
ใส่แว่นครับอ่านหนังสือนี้ต้องแต่ก่อนไม่ค่อยใส่
เอามาเดี๋ยวกินโชว์หน่อยเว้ย อ่ามา เดี๋ยวว่าจะเป็นห่วงผมไม่กินข้าวเลยวันนี้ก็หิวข้าวนี่แวบมาเดี๋ยวรีบไปดูลูกน้องต่อทีมงานต่อ ปรากฏเมื่อกี้เห็นไอ้ไรเดอร์เขาสั่งไก่
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าคงมีอยู่แถวนี้ก็เลยเดินหาดูเห็นไรเดอร์เขาสั่งสองยี่ห้อเลย
เลยอยากกิน นี่เราอยู่ตรงโครงการวันอุดมสุขฮะ จะรู้จัก บี ที เอส มาได้
อืม แกล้งพวกผู้ชมเผื่อใครหิวข้าวอยู่
อุดมสุขจะมีซอยต่ำกันเนี่ยอุดมสุขซอยสามซอยห้าที่ที่ต่ำหน่อยฮะหนึ่งที่ต่ำครับ
เนี่ย ภาษาไปห้านะเป็นแอ่ง
แอ่ง
แต่ว่ามันคือดูดมันตกต่างจริงอะ เมื่อกี้พี่ก็ถามว่าทำไมมันตกมันท่วมบ่อยก็ฝนมันตกหนักแล้วก็ที่มันก็ต่ำ
พระโขนง
อืม เออไป มองไม่เห็นเหรอนุมันทำตาอีกแล้ว
ก็อ่านอ่านคอมเมนต์ว่ามีอะไรบ้างฮะตายีๆก็อ่านคอมเมนต์ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะสวัสดีครับ
<laughs> มีคนด่าไหมน้ำท่วม ด่าก็ต้องยอมรับนะมันท่วมจริงเหรอ เราก็รู้ล่วงหน้าเนี่ยพยายามไปเตรียม ไอ้จุดไอ้หัวรถหนึ่งนะ
อืม
เมื่อกี้ชาวบ้านมาล้อมกรอบ ที่แดงอยู่ฝั่งนู้นไง
อ๋อ
ชาวบ้านบอกว่าให้มันหยุดเพราะว่ามันดันเร็วไปน้ำไม่ท่วมชาวบ้านชาวบ้านบอก
ถ้าสูบแรงไปฮะนะ
แต่ว่ามันก็อย่างนี้แหละเพราะว่ามันก็ต้อง คือเขาอยู่ตรงที่สูบน้ำพอดีไง อ่ะไป
ครับ
เดี๋ยวรีบไป
ก็มีคนรายงานว่าบางแคเบาแล้วครับอ่า
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ฟ้าไม่แกล้งผู้ชมละไม่อยากแกล้งละ อ่ะโอเคครับ อร่อยมาก ไปเดี๋ยวจะเดินไปดูต่อวันนี้ไม่ไม่แห้งไม่กลับอ่ะอยู่เนี่ยแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นิดนึงก็เดี๋ยวจะไปดูทีมงาน
จะมีร้อยหนึ่งทับหนึ่งกลางซอยอยู่ครับท่วมมาสิบห้ายี่สิบเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันครับอยู่กลางซอยใช่ใช่ครับ
ร้อยหนึ่งทับหนึ่งใช่เพราะว่ามันต้องรอร้อยสามแห้งก่อนเมื่อกี้พี่แดงบอกแล้ว
ครับ
ร้อยสามแห้งก็เดี๋ยวร้อยหนึ่งทับหนึ่งไป
ครับ
นะแป๊บเดียวครับเราอดทนนิดนึง ไออุโมงค์มันยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่ามันก็ยังมีปัญหาเรื่องอุโมงค์หนองบอนที่พังอ่ะนะอืม
ตอนนี้เอาชาร์ปมาใช้ก็สูบได้ประมาณสักเนี่ยห้าหกคิว
โอเค
เจ็ดคิวแม็กซิมัม
อ่าเราปิดด้วยไก่กับซอส ต้องใส่ซอสได้เยอะอย่างนี้แหละ เขาบอกลองดูผอมไปเว้ย
ไม่พอใส่เสื้อไม่พอครับเสื้อ
อ๋อไม่ผอมเลย โอเค
ครับ
ไปแล้วพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ